สวัสดีครับ วันนี้รถของผมที่ผมใช้เองก็มีเกิดอาการ น้ำมันรั่วนะครับ ออกทางท่อระบาย เดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับว่าสาเหตุที่ตัวคาบูน้ำมันท่วมเกิดจากอะไรครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็มารื้อคาบูดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดเจ้าคาบูออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะดูข้างในตรงลูกลอยกันครับผม หลังจากผมถอดออกมาเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีลูกลอยนะครับ แล้วก็ จะมีสลัก ให้เราถอดสลักออกมาก่อนนะครับ เราก็ทำการถอดสลักออกมา เมื่อเราถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ถอดนมหนูอากาศออกมา แล้วก็นมหนูน้ำมันออกมาครับ ให้เราดูภายในว่ามีสิ่งอุดตันหรือเปล่าครับ ให้เราส่องก็ได้ครับว่า เราเห็นทะลุอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า หรือว่า รูแต่ละรูครับ มันตันหรือเปล่าครับ แล้วก็ ให้ทำความสะอาดมันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นนมหนูอากาศนะครับ เราก็ดูว่า รูของนมหนูอากาศตันหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าตัน ก็จะทำให้รถสตาร์ทติดยากนะครับ เดี๋ยวทำการล้างก่อนครับ หลังจากนั้นให้เราถอดตัวลูกลอยออกมาครับ ดูตัวว่าหัวจรวดนี่ปิดน้ำมันอยู่หรือเปล่า ครับ แล้วก็ระยะของตัวลูกลอย กับตัว หัวจรวดนะครับ เข็มลูกลอยครับ มันปิดสนิทหรือเปล่า เพราะหากว่าลูกลอยปิดไม่สนิทจะทำให้น้ำมันท่วมได้ครับ เพราะปกติแล้ว น้ำมันก็จะอยู่ ที่ระดับตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเลยขึ้นมา น้ำมันก็จะไหลลงท่อระบาย ถ้าหากว่า น้ำมันเกินขึ้นมาตรง ท่อตรงนี้ครับ มันก็จะไหลออกทางรูท่อระบายครับ เพื่อให้น้ำมันไม่ไปท่วมใน คอรีดครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ลองมาสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ทีเดียวติดเลยครับ เราก็สามารถเดินเบาได้ไม่มีปัญหานะครับ ครับอาการน้ำมันรั่วออกจากรูระบายก็ ไม่ไหลออกแล้วนะครับ การเร่งก็ไม่มีปัญหานะครับ ครับผมก็จบเรียบร้อยแล้วครับ